เอง สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์ <coughs> วันนี้ขอเสนอคำว่าหน้าร้อนต้องยกให้ไทยแต่ถ้าน่ารักยกให้เธอครับ วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวข้างนอกครับบรรยากาศหญ้าเขียวๆนี่ เป็นไงดู <coughs> นี่ มาเป็นมาม่าน้ำตกนะครับโอ้โหดูดิ ใบตองเขียวๆกับชาเขียวๆครับ นานๆออกที วันนี้มันหยุดเนี่ยเขาไม่อยู่กันนะครับมันก็เลยเงียบได้อยู่นิดนึงนะ คือวันหยุดนะร้านมันก็ปิดหมด <laughs> มันก็เลยเอาเท่าที่ได้เท่าที่มี จานน่าจะโคงเคงนิดนึงนะ แต่แคบหมูนี่มีเยอะครับ เฮ้ <laughs> แต่วันนี้ไม่ร้อนนะอากาศเย็นๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะ ลมพัดมาแล้ว สังเกตได้จากใบไม้ไหวๆบอกแล้วเมืองไทยน่าอยู่ ร้อนน่าอยู่ น้ำตกสุดยอดครับ ปกติกินแต่ต้มยำนะครับ ใบตองยาวไม่ดีอย่างนี้เอง มี FC มันดูครับ ไม่ใช่หมา หมานี่ก็ FC ผมนะ ดึงทีเดียวก็หมดอ่ะ มื้อเที่ยงนะครับแต่กินตอนบ่ายสองครับ มื้อเช้านี่9 โมงกว่า ดูผัก ให้เยอะเกินอันนี้ เป็นหมูลูกชิ้นรวม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เรามันนักทำลายหลักฐานอยู่แล้วเรา โอ้โห ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวละ กล้วยหมูอันนี้กล้วยหมู ความอร่อยมันไม่ได้จำกัดหรอกครับ โอ้ยเนี่ยข้างนอกเป็นอย่างนี้แหละแมงวันนี่ครับ ขออภัยด้วยครับมีแมงวัน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาไม้ช็อตยุงมาช็อตมัน เห็นเราเป็นไอ้นั่นไปได้ <laughs> เหนือสิ่งอื่นใดมันอยู่ที่คนปรุง ขนาดไม่ใส่น้ำตาลเลยเนี่ย มาม่าห่อเดียวเอง เส้นน้อยเกินน่าจะให้เยอะกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ ถ้าใส่แคบหมูไปแล้วมันคลุกคลิกกำลังดีนะ ไม่แห้งไม่น้ำ ไม่อร่อยไม่กินดีกว่า <laughs> อร่อยนะครับ วันนี้ถือว่าชื่นชมบรรยากาศ ยามบ่าย ใครพอขุนนะ บรรยากาศหลังต้นมะกรูด อุ้ย อ้าว ตะเกียบโดไปแล้ว <laughs> ใครมีแคปชั่นคำคมเด็ดๆเนี่ย อย่างเช่นที่ผมอันนี้ไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อย่างเช่นแบบ หน้าร้อนต้องยกให้ไทยหน้ารักต้องยกให้เธออะไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะ เหมือนผมเคยได้ยินด้วยแหละนะ ถ้าเราพูดมันก็จะอยู่ในคลิปเราตลอดไปนะครับ เป็นของ น้องชุดนักเรียนคนหนึ่งอะที่มาเม้นต์นะครับใน YouTube นะครับ ใน TikTok มั้ง TikTok นะฮะ หน้าใน TikTok เพราะว่ามันตัดไปลงใน TikTok นะ น้องที่ใส่ชุดนักเรียนมั้งครับถ้าไปจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ จะเห็นแวบๆว่าใส่ชุดนักเรียน ชอบพี่ชอบ คอมเมนต์มาอีกเลยเรื่อยๆ เป็นไงมื้อเที่ยงมื้อนี้อร่อยกดไลค์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้ารออยู่กดแชร์เลยนะ แต่เข้มข้นมากเลย รุนแรงถึงขนาดตะเกียบกระเด็นนะ ไปหาคู่ โอเคคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยนะเนี่ย